การซักซ้อมแผน เผชิญเหตุชิงทรัพย์ร้านทองร่วม 3 ฝ่าย สถานีตำรวจภูธรห้วยปลิง โดยมีนายเอกชัย แก้วรัตนะ นายอำเภอเทพา เป็นประธานการประชุมและปล่อยแถวการซักซ้อมแผน และพันตำรวจเอกปิยวัฒน์ ขวัญศรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยปลิง พร้อมด้วยศูนย์นิติวิทยาศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจสงขลา 40 ปลัดอำเภอเทพา หัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลลำไพร วังใหญ่ ท่าม่วง และหน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลลำไพร เริ่มเหตุการณ์คนร้ายสองคนขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านทองทำทีเข้าไปซื้อทอง คนร้ายใช้อาวุธปืนข่มขู่ให้เจ้าของร้านไปหยิบทองมาให้เพิ่ม เจ้าของร้านใจเด็ดทำทีไปหยิบทอง แต่ไปควักปืนมายิงคนร้ายได้รับบาดเจ็บ ศูนย์วิทยุได้รับแจ้งเหตุชิงทรัพย์ร้านทอง จึงได้แจ้งทุกหน่วยและผู้บังคับบัญชาทราบ เพื่อตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ จุดตรวจลำไพร จุดตรวจนาจวก ชุดคุ้มครองตำบลท่าม่วง ลำไพร วังใหญ่ ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ผู้บังคับบัญชารับทราบ และสั่งให้ชุดสืบสวนบินโดรนตรวจสอบพื้นที่เส้นทางหลบหนี แจ้งสารวัตรป้องกันปราบปราม ตรวจสอบที่เกิดเหตุ และปิดกั้นที่เกิดเหตุ ชุดร้อยเวร 20 ปิดกั้นที่เกิดเหตุ และแจ้งกู้ภัยนำคนร้ายที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนบินโดรนตรวจสอบพื้นที่เส้นทางหลบหนี พร้อมร่วมกับชุดปฏิบัติการร้อยเวร 20 สกัดจับคนร้ายได้สำเร็จ ผู้บังคับบัญชา ร้อยเวร 30 พร้อมหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบเสื้อคลุมสีดำที่คนร้ายถอดทิ้งไว้ระหว่างหลบหนี และมีการปลอมแปลงทะเบียนรถที่ใช้หลบหนีเพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบ สถานีตำรวจภูธรห้วยปลิงขอจบการซักซ้อมแผนเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกหน่วยที่ร่วมการซักซ้อมในครั้งนี้